ครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาอัปเดตความคืบหน้าของการติดตั้งใบมีดดันดินของ L2000 ครับ ก็ อย่างอื่นเสร็จหมดแล้วครับ เหลือแต่ทำตัวใบมีดดันดินตรงนี้เฉยๆครับ เหลือแต่ทำตัวใบมีดดันดินตรงนี้ครับ นี่ผมเอาของ KRT มาใส่ก่อนครับ ยังไม่ได้ทำครับ ผมทำให้ใส่กันได้ครับ นี่ครับ ความคืบหน้าคือมีการทำจุดค้ำยันตรงนี้ครับ ไปถึงกลางรถ แล้วก็ต่อขึ้นไปไปถึง control ตอนนี้ใช้งานได้แล้วครับ แล้วก็ทำจุดยึด ใบมีดครับ ตอนนี้ ใช้งานได้แล้วครับ ยกขึ้นยกลงใช้งานได้แล้วครับ ก็แต่ว่าต้องเสริมความแข็งแรงตรงนี้สักหน่อยหนึ่งครับ เพราะมันยังโยกได้อยู่ครับ ต้องเสริมแถวนี้ครับ ค้ำ เพราะมันดูไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ รู้สึกผมทำคันนี้นี่รู้สึกว่าจะแข็งแรงกว่า KRT ครับ แข็งแรงกว่า KRT ครับ เพราะมีจุดค้ำถึงกลางรถด้วยครับ เอาง่ายๆครับ งบประหยัดครับ ประหยัดเหล็กครับ เหล็ก พวกเหล็ก แป๊บน้ำแบบนี้เป็นเหล็กเก่าครับ ตัวแขนใบมีดนี่ก็เป็นเหล็กเก่าของ KRT ที่ตัดออกแล้วเหลืออยู่ครับ มีซื้อเหล็ก แป๊บน้ำ ขนาด2เส้นนี้ครับ6หุ่น แล้วก็ซื้อกระบอกไฮดรอลิก อัดสาย ไฮดรอลิกผมอัดมา ทั้งหมดนี้ ประมาณ 3,200 บาทครับ รวมข้อต่อด้วยครับ รวมข้อต่อด้วยทั้งหมดประมาณ 3,200 บาทครับ แล้วตรงนี้ผมใช้ เดิมเป็นท่อเหล็กใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ เป็นท่อเหล็กวิ่งไปหาด้านหลังไฮดรอลิกหลัง ผมเปลี่ยนเป็นสายครับ แต่มันไม่มี ข้อครับ มันต่อไม่ได้ครับ เลยต้องจ้างเรือโรงกลึงตัดแล้วเชื่อมครับ เอาข้อต่อเกลียวมาเชื่อมติด ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ของใหม่ที่ร้านที่ผมไปซื้อ เขาบอกว่ามันมีแต่ใหญ่กว่าครับ เลยต้องใช้ของเดิมเขาข้อต่อเกลียว เอาข้อต่อเกลียวตัดแล้วข้อต่อเกลียวมาเชื่อมครับ นี่ครับ นี่ครับ เหล็กท่อเหล็กที่ตัดออกครับ นี่คือท่อเหล็กที่ตัดออกครับท่อน้ำมันไฮดรอลิกครับ ก็ให้ลงกลึงเชื่อมได้ครับ ค่าเชื่อม ก็แล้วแต่ตกลงกับทางร้านครับแล้วแต่เขาจะเรียกครับ ก็ ทดสอบแล้วใช้งานได้ครับ เหลือแต่ตัวใบมีดดันดินหน้าครับยังไม่ได้ทำ เหลือของ KRT มาใส่ก่อน ผมยังไม่รู้เลยครับว่าจะเอาขนาดไหน รถ20แรง ผมกะว่าจะเอาเท่ากันนี่แหละครับว่าให้มันเข้าที่แคบได้เหมือนกันครับ และอีกอย่างมันเป็นเพลาเดียวอยู่ครับ เพลาเดียว ถ้าที่ลองใช้งาน กำลัง อาจจะสู้ KRT กำลังเครื่องยนต์แรงกว่า KRT แต่ว่าแรงฉุดลาก และแรงดัน อาจจะสู้ KRT 4x4 ไม่ได้ครับ กระบอกนี้ผมซื้อมา 2,500 ครับ กระบอกไฮดรอลิกแกน 5 มิล ระยะชัก 35 เซน ส่วน control ตัวนี้ผมซื้อจาก Lazada มาครับ ซื้อมาในราคา 1,290 บาทครับ ผมเลือกเอาที่ถูกที่สุดครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ถือว่าใช้ได้ และมีปัญหาอย่างหนึ่งคือถ้าทำผาดันตรงนี้แล้วผมไม่ได้เผื่อระยะเว้นตรงนี้ไว้ให้กว้างครับ พวกกระโปรงพอใส่กระโปรงเครื่องแล้วมันต้องกระดกไปด้านหน้าใช่ไหมครับ มันจะเปิดไม่ได้ครับ ผมว่าจะใส่แบบไม่ต้องเปิดครับแล้วเจาะบนฝากระโปรงเจาะเป็นช่องเพื่อตรวจเช็ค หม้อน้ำครับโดยไม่ต้องเปิดกระโปรงครับส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงเขามีช่องอยู่แล้วครับ นี่ครับช่องน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ผมว่าผมจะอาจจะเจาะตรงนี้ให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมครับ เพื่อไว้ตรวจเช็คหม้อน้ำ จะได้ไม่ต้องเปิดกระโปรงเครื่องครอบตายไปเลยครับ ส่วนน้ำมันจะเปิดกระโปรงก็ต่อเมื่อ ต้องการจะถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเครื่องอย่างเดียวครับ เสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วครับเหลือแต่ทำตัวใบมีดดันดินหน้าเฉยๆ ก็เผื่อเป็นแนวทางครับ ว่าเผื่อใครมีรถไถรุ่นนี้ L2000 อยู่หรือว่า มีรุ่นอื่นอยู่ เอาไปปรับใช้ก็ได้ครับ สาเหตุที่ผมไม่ทำคานใบมีดอยู่ข้างใต้ท้องรถเพราะว่า ผมต้องการให้ท้องรถโล่งที่สุดครับเพราะวันข้างหน้าเผื่ออัพเป็น 4x4 เหมือนเจ้ากับเจ้า KRT จะได้ไม่ต้องมายุ่งกับรูปคานใบมีดอีกครับ แต่ว่าความแข็งแรงก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งครับ แข็งแรงกว่า KRT 4x4 ที่ผมทำครับ KRT ของเขาของเดิมเขาคานอยู่ข้างใต้ท้องรถครับ แต่ผมย้ายมาไว้ข้างหน้าแบบนี้ แต่คันนี้มันมีค้ำ เหล็กค้ำมันถึงกลางรถอีกครับ จะแข็งแรงกว่าครับ อาจจะต้องซื้อน้ำมันไฮดรอลิกมาเติมเพิ่มด้วยครับ เพราะว่า กระบอก มันมีกระบอกไฮดรอลิกหน้าเพิ่มขึ้นมา และมีสายไฮดรอลิกค่อนข้างยาว ไฮดรอลิก ทำงานเร็วกว่า KRT ที่ผมแปลงเป็นแบบนี้ครับ อาจจะเป็นเพราะว่ากระบอกเดียวกัน อาจจะเป็นเพราะว่าขนาดสายก็ได้ครับ สายไฮดรอลิกมันมีขนาดใหญ่กว่าครับ ทำให้มองรู้สึกว่าเหมือนมันจะเร็วกว่า และอีกอย่างปั๊มไฮดรอลิกมันใหญ่กว่าด้วยครับ ปั๊มไฮดรอลิกมันใหญ่ อาจจะแรงกว่า KRT ครับ ครับ ถ้าไง ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ